สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ โปรแกรมที่น่าสนใจของเราในวันนี้ก็คือ การไปเก็บเห็ดน้ำหมากนั่นเองค่ะ ไปกันเลย เดินเข้าป่ามาไม่กี่ก้าวก็เจอแล้วนะคะ เห็ดน้ำหมากของเราในวันนี้ นี่ไง ดอกแรก ตูมๆสวยๆค่ะ ดอกที่สองที่สามก็ตามมาติดๆเลยค่ะ นี่ไง หญ้าสีสวยนะคะเนี่ย สีเขียวกำลังดีเลย ดูแล้วชื่นตาชื่นใจ อุดมสมบูรณ์จริงๆเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม ขาย้ายใหญ่ค่ะ นี่ไง ตรงนี้ก็มีอีก เก็บกันเมื่อยมือเลยนะคะเนี่ย อุ้ย ขาด ขาดกลางแบบเนี้ย ทางโน้นก็มีอีกนะคะเนี่ย โอ้โห มันอยู่รอบตัวเราจริงๆเลยค่ะ ดอกนี้น่าจะแก่ไปแล้วนะคะ เราคิดว่าคงไม่เอานะคะ ดูทางโน้นน่าเย้ายวนใจกว่าเยอะเลย เราคิดว่าเราจะเอาแค่ดอกอ้อๆนะคะวันนี้ อ้อยยะ ทุกคนเห็นไหม โอ้โห อ้อๆจริงๆค่ะ สมความปรารถนา ดอกนี้ใหญ่นะคะ แต่ว่าก็สวยดี แน่นดี อันนี้อ้อจริงค่ะ ไม่อิงนิยาย ดอกนี้ไม่รอด เอาไปด้วยเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ไงแบบเนี้ยที่เราหา โอ้โห นี่ไง เจออีกแล้ว เลิศค่ะ ทุกคนดูดอกนี้ ใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคน ทุกคนดู อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ย สีแดงเต็มไปหมด โอ้โห เห็ดน้ำหมาก ขายาวๆค่ะ ดอกนี้เละแล้วนะคะเนี่ย หมวกมันสีแดงสวยดีนะคะ ทำอะไรกินดีคะท่านผู้ชม ใครรู้ เม้นมาหน่อย จะไปทำตาม เก็บจนเมื่อยมือจริงๆค่ะ โห ทางนี้สี่ดอกเรียงราย ดอกสวยๆนะคะเนี่ย ถึงจะบานแล้วแต่ว่ามันสวยนะคะ ไม่มีหนอนกินเลยค่ะ ดูขาแน่นๆ ช่วงนี้หน้าร้อน สิ่งที่น่าทำที่สุดตอนนี้ก็คือ การเก็บเห็ดแล้วก็เก็บผลไม้ป่านะคะ มันมีความสุขดีนะคะ มันได้ลุ้นดีค่ะ ได้ลุ้นเหมือนการซื้อหวยนั่นแหละค่ะ อุ้ย สองดอกนี้กำลังตะมุตะมิ นี่แบบนี้อร่อยนะคะ ดอกนี้ด้วย ทางนี้ก็สีสวยเลย ขาแน่นมากค่ะ ทั้งขาวทั้งอวบแบบนี้ มันเก็บเพลินจริงๆนะคะ ดอกนั้นน่าจะแก่แล้วล่ะ ไปกันต่อ นู่นไง เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกนั่นนะคะ ดอกนี้พอดีเลย ขาวอวบ ทุกคนจะสังเกตไหมคะ ตรงหมวกเห็ดน่ะ มันจะมีรอยหนอนกิน โดยปกติแล้วหนอนจะกินเห็ดที่กินได้ โดยสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิต จะรู้ว่าอันไหนมีพิษ มันก็จะไม่เข้าใกล้ค่ะ ดูดอกนี้นะคะ เล็กดีนะคะ อุ้ย ขาหักซะงั้นน่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เห็นสองดอกมาแต่ไกล ตะปบเอาเลยค่ะ ตะปบเหมือนจับกบเลยนะคะเนี่ย <laughs> ยี หัวเราะอร่อยเกิน <laughs> ดอกนี้แก่แล้ว ปล่อยทิ้งให้อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแบบนี้ น่าสงสารจริงเลยค่ะ เขาน่าจะมีแบบเกมให้แข่งขันเก็บเห็ดอะไรแบบนี้นะคะ จะได้เข้าไปประกวดนะคะ <laughs> เผื่อจะได้รางวัลกับเขามั่ง <laughs> ดอกนี้ super big ขาหักค่ะ ทางนี้สภาพแย่เหลือเกินค่ะ อันนี้แก่แล้วนะคะเนี่ย สีจะเปลี่ยนแล้วนะคะ ดูเห็ดที่ตากแดดตากฝนนานๆ สีมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลานั่นแหละค่ะ ก็เหมือนคนเราล่ะค่ะ ร่วงโรยไปเรื่อย ไม่มีจีรังยั่งยืน เก็บเรื่อยๆก็เจอเรื่อยๆนะคะเนี่ย ไม่มีวันหมดสักที ดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หลายดอกเลยนะคะเนี่ย มีแต่ดอกสวยๆ ดูสิคะ อ๋อหอ แดดดี ลมแรงด้วยนะคะเนี่ย ลมพัดโหยโหย ชวนให้คิดถึงบ้าน ทางประเทศไทยนู่นนะ โควิดเป็นเหตุ ไม่ได้กลับมาหลายปีแล้ว รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้กลับมาหลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ อุ๊ย ทำไมมันเยอะขนาดนี้เห็ด ดูขายาวๆ เก็บไปก็ลุ้นไปค่ะ ตอนแรกก็ดีใจนะ ไปไปมามา ชักเริ่มชิน เพราะว่ามันเยอะจริงๆอะ ปีนี้เห็ดเยอะจริงๆค่ะ ทุกคน ไม่ว่าจะเห็ดอะไร มันเยอะมาก เต็มไปหมด มันมีเห็ดบางชนิดนะคะที่กินได้ แต่ว่าปกติแล้ว เราจะกินเห็ดที่เรารู้จักเท่านั้นนะคะ เห็ดที่เราไม่รู้จัก เราก็จะไม่กล้าเก็บ เพราะว่าอะไรที่กินเข้าไปในร่างกาย เราต้องคิดให้ดีๆก่อน เพราะว่าร่างกายเราก็มีแค่ร่างเดียว ถ้ามันเสียแล้ว มันก็ซ่อมไม่ได้ค่ะ คนที่ฟินแลนด์ส่วนน้อยนะคะที่เขาจะกินเห็ด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่สำหรับคนไทยแล้ว เรื่องเก็บเห็ดขอให้บอก ชอบกันเป็นชีวิตจิตใจ เขาถึงได้ว่านะ คนไทยอะไปอยู่ที่ไหน ดับที่นั่น <laughs> อยู่ในป่าคนเดียว พูดคนเดียว จะมีคนว่าเราบ้าไหมเนี่ย <laughs> แต่ได้ยินหมอบอกว่า การหัวเราะทำให้ยืดอายุได้ ออกมาหัวเราะคนเดียวในป่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องมีใครมารำคาญเรา จริงไหมคะ <laughs> ทุกคนดูดอกนี้ ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อ๋อ มันแก่เกินไปอะค่ะ ถ้าแบบนี้เราเอา โดนหญ้าบังซะมิดเลย งัดมันออกมา เนี่ยถ้าให้เราเก็บทั้งวัน เราอยู่ได้ทั้งวันนะคะเนี่ย แต่ปัญหาก็คือ เราเก็บไปแล้วอะ เรากินไม่หมดค่ะ มันเยอะมาก มันเยอะจริงๆ ดูสองดอกนี้สิคะ สีแดงสดใส ตัดกับหญ้าสีเขียวจริงๆเลยค่ะ มีความสุขนะคะ ที่ได้เห็นอะไรสวยๆงามๆแบบนี้ ดูสิดอกเนี้ย น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะเนี่ย ขาอวบจ้ะ อวบๆจ้า หมวกก็สวยด้วยนะคะเนี่ย สวยจริงๆนะจ๊ะ อีกข้างหนึ่งก็มีเหมือนกันค่ะ รุ่นเดียวกันเลย มีแต่ดอกสวยๆ นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ สดชื่น สมองปลอดโปร่งขึ้นเยอะเลยค่ะ ได้เห็นอะไรสวยๆ งามๆ ความสงบทำให้เรามีความสุขค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ